วันนี้ ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ เวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ เลิกจากการทำงานพอดี ก็จะมา ตัดหญ้า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ที่ฟาร์มนะครับ มีคนถามว่า เปิดเพลงให้หนูหรือเปล่า <laughs> เปิดฟังเองนะครับเวลาทำงานนะครับจะเป็นเสาร์อาทิตย์หรือตอนเย็นหรือว่างๆนะครับ ส่วนหญ้าที่ว่านี่ก็เป็น หญ้าเนเปียนะครับ ก็เป็นหญ้าที่เหมาะนะในการเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะครับที่กินหญ้านะครับ โดยเฉพาะว่าคุณสมบัติก็คือเขา เป็นไงเขาไม่ค่อยรกนะครับไม่เหมือนหญ้าอื่นก็คือ เขาแตกกอเป็นกอใช่ไหมครับที่เราทราบนะครับ การตัดผมก็จะตัดไล่ไป นะครับสไปสมานะแล้วแต่ ซึ่งวันนี้ก็จะโน้นแล้วนะผมจะไปตัดกอที่สูงกอฝั่งโน้นนะครับ ปลูกอยู่ตรงนี้ก็ประมาณ 3 แถวนะครับ ความยาวก็แถวละประมาณ10 กว่ากอนี่แหละนะครับเขาตกประมาณสัก40กอแค่นี้ก็พอนะครับสำหรับ ใช้เลี้ยงหนูเพราะปกติก็เวลาเอา ให้หนูกินก็จะเอาให้ บ่อละต้นนะครับบ่อละต้น นะครับเวลาสับก็สับยาวๆเลยนะครับไม่ต้องไปหั่นเป็น ยาวเป็นคืบหรือเป็นอะไรอันนี้เล่นเป็นศอกเลย ก็จะเป็นต้นนี้นะที่ กอนี่แหละนะครับที่ผมจะ ตัดนะครับ โอ้ <laughs> ก็ตัดแบบนี้เลยนะครับ เวลาที่เรา เอาไปให้หนูนะครับ เราก็ตัด ยาวๆเลยนะครับ ตัดขนาดนี้นะครับ ตัด เป็นศอกเลยนะครับ ส่วนเขาจะกินยังไงก็จะพิจารณาของเขาว่าเราตัดครั้งหนึ่งก็อยู่ได้ประมาณสัก 3-4 วันนะครับ ก็ไม่ได้ให้ทุกวัน เพราะว่าทั้งนั้นบ่อเรา มันก็จะเต็มไปด้วยเศษหญ้านะครับ เดี๋ยวผมจะ หอบตัวนี้แล้วก็ไปตัด ให้หนูฝั่งโน้นนะครับ วันนี้ก็จะให้ ทุกบ่อแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ได้ให้มา หลายวันแล้วนะครับ 4-5 วันแล้ว ส่วนบ่อไหนจะให้ มากให้น้อย ก็แล้วแต่จำนวนหนูนะครับ เพียงบ่อนี้ บ่อนี้ก็เลี้ยงลูกอยู่นะครับ หน้านี้หน้าหนาวก็ โอเค อันนี้เลี้ยงลูกอยู่นะครับ ลูก5ตัว ถ้าเป็นหนูแผงนี่ลูกเขาจะไม่ค่อยดกนะครับ ประมาณ5ตัว6ตัว นะครับ อันนี้ก็คือ ที่จริงน่าจะเอาออกได้แล้วโตแล้วเดือนกว่าแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่างๆก่อน บ่อนี้ น่าจะเป็นถ้าตัวโตนะถ้าจำไม่ผิด ช่วงนี้ก็คือช่วงนี้อากาศ มันหนาวมันเย็นใช่นี่ไง ตัวขนาดยักษ์เลย <laughs> อาจจะเกือบ โทษทีนะครับ มองไม่ค่อยชัด โอเค 2-3 ตัวนะครับ มันก็ตัวละ เกือบเป็นโลเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเราก็จะ ไล่ไปให้ทุกบ่อ ส่วนบ่อนี้ก็ บ่อนี้ คลอดได้ 4-5 วันนะมองไม่เห็นว่าเขาก็จะทำ ก็จะอุดรูไว้ เกือบมองไม่เห็นนะครับอันนี้ก็จะข้างล่างนี้จะเป็นโพรงไม้ ส่วนบ่อนี้ก็ ไม่เห็นเหมือนกัน น่าจะซ่อนอยู่ โอ้ไอ้ยักษ์สองตัวนี้เอง นะครับตัวผู้ตัวเมียพอดีตัวนั้นมันออกลูกผมก็เลย เอาที่มากั้นรูไว้นะไม่ให้มันหาไม่ ให้มันมาหากันนะส่วนตัวนี้ก็ อยู่ด้วยกันนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ
ตัดเป็นศอกเลย เข้าไปเลย ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมาก